มารุเขาป่วยมาหลายวันแล้วล่ะค่ะ ป้อนยายากมากป้อนยายากแบบยากสุดๆเลยอะนะคะ คือป้อนเขาค่อนข้างยากเพราะว่าเขาจะเป็นกระต่ายที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อง แม่อ้อมจะป้อนยามารุไปแล้วก็เล่าไปนะคะ คือว่า วันนี้ฝนตกหนักมากหนักแบบหนักมากๆเลยอะแล้วทีเนี้ย ก็ปรากฏว่า กว่าแม่จะอ้อมจะออกไปให้อาหาร เอ่อ นางแขไขก็ เกือบเกือบทุ่ม นะคะเกือบเกือบทุ่มกว่าที่จะออกไปได้ ก็ นางแขไขรอแม่อ้อมอยู่ค่ะ คือทุกวันนะ ทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นนางแขไขมันจะรออยู่มันจะรอกินกินอาหารน่ะน่าสงสารมากเลยอ่ะ ทีเนี้ย ก็แม่อ้อมไปก็ ไปถึงก็ ก็มองหานภานะคะแต่ปรากฏว่าเจอนางแขไขนั่งอยู่บอกอ้าวนางแขไข รออยู่เหรอลูกเหรออ่าแม่อ้อมก็คือข้าวของเปียกหมดอะค่ะแม่อ้อมรู้อยู่แล้วว่าถ้าฝนตกหนักๆตรงนั้นนะถ้วยมันจะเปียกแม่อ้อมก็เลยเตรียมอาหารเนี่ยใส่ถ้วยไป นะคะใส่ถ้วยไปแล้วก็ ใส่ถุงพลาสติกครอบไปอีกทีหนึ่งเพราะว่า ฝนมันยังปล่อยๆอยู่นะคะมันยังมันยังมันยังไม่มันยังไม่ไอ้นี่สนิทดีมันยังปล่อยๆอยู่แม่อ้อมก็เลย ต้องครอบไปแบบนั้นแล้วไปถึงปุ๊บก็ ล้าง ชามน้ำให้มันแล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำให้ไปแล้วก็แกะถุงพลาสติกแล้วก็ให้อาหารนางแขไขไปนะคะ แขไขเนี่ยมันจะรอแม่อ้อมทุกเช้าทุกเย็นเลยเมื่อเช้าเมื่อเช้ามันก็รอแม่อ้อมอยู่นะ เมื่อเช้ามันก็รอแม่อ้อมอยู่ ก็พอไปถึงปุ๊บก็ พอไปถึงปุ๊บก็เอ้าเราก็มองหาแม่อ้อมก็มองหานางนภาแต่ปรากฏว่าไม่เจอเจอนางแขไขนั่งอยู่เสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าแม่อ้อมก็ให้อาหารเม็ดอ่ะ ก็ให้อาหารเม็ด นิดนึงนะคะคือตอนตอนจริงๆตอนเช้าแม่อ้อมจะไม่พกไปทีนี้ความที่เราเป็นห่วงนางนภา เราก็เลยเอาอาหารเม็ดกับอาหารเปียกเนี่ยไปพร้อมกัน แล้วก็ถ้าเจอก็คือจะให้ยังไงก็ว่าอีกทีนึงปรากฏว่าแม่อ้อมเจอนางแขไขก็สงสารมันก็เลยใส่ถ้วยให้มันนิดนึงปรากฏว่าพอแม่อ้อมก็ขับรถไปซื้อของกลับมา ก็ไม่รู้มันได้กินหรือเปล่านะแต่ว่า ปรากฏว่ามีนกมานั่งเฝ้าหนึ่งตัวตอนเช้านะคะแต่เย็นเนี่ยก็มันจะได้กินเต็มที่หน่อยแม่อ้อมใส่เยอะเยอะเลยแหละใส่ถ้วยถ้วยไปใหม่เยอะเลย ก็กะว่าไม่ว่าจะนางนภาจะมากินตอนกลางคืน หรือว่าจะเป็นไอ้ส้มหรือว่าจะเป็นไอ้สีทองมากินก็คือคือกินได้อะไม่ให้ให้เยอะพอสมควรเพราะว่าตอนเช้าบางทีแม่อ้อมไปเนี่ยมันจะเหลืออยู่หน่อยหนึ่งถ้าหากนกยังไม่ทันมากินนะคะมันจะเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ก็พยายามที่จะไม่ให้นกกินนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สกปรกตรงนั้นด้วย แล้วแม่อ้อมต้องล้างถ้วยทุกวันเลยนะ ล้างถ้วยอาหารน่ะก็คือพอสมมติว่าเรากลับมาหรืออะไรถ้าเราไม่ถ้าเราเห็น ถ้าเราเห็น อาหารไม่มีละแม่อ้อมจะเอาถ้วยไปล้างเลย แล้วก็ตอนเย็นค่อยมาให้ใหม่ จะไม่ให้เลย เพราะว่ามันสกปรกมากนกพิราบเยอะมาก น้ำก็จะเทล้างออกไป นะคะ เป็นไงลูกมารุคือมารุเนี่ย <laughs> เขาเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างจับยากนะคะ จับยากมาก <laughs> คือเขามีอาการที่ว่าเขาไม่กินข้าว มาพอไม่กินข้าวปุ๊บแม่อ้อมก็เลยให้ยา ให้ยามาสองสามวันแล้วแล้วก็ไม่อึ อันนี้ก็อึสวยดีแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มกินได้แล้ว เรา ก็คือให้กินยาแก้ปวดดูสิคะ จับยากมากค่ะมารุเนี่ยไม่เหมือนกระต่ายตัวอื่นเขาจะไม่ค่อยเชื่อง รู้ลูกรู้ รู้เฉยเป็นไหมลูก อืมอืมเขาจะค่อนข้างขี้กลัว เพราะฉะนั้นจะจับยากแต่ก็แต่ก็ไม่พ้นมือหรอกค่ะ ไม่พ้นมือแม่อ้อม เป็นอะไรลูกจับยากทีนี้เนี่ยก็เลยต้องให้กินยาขับแก๊สยากระตุ้นลำไส้แล้วก็ยาแก้ปวด เพราะว่าเขาท้องแข็งมากแม่อ้อมต้องจับมานวดท้องอ่ะนวดท้องคือสองสามวันแล้วนะคะที่เขาเป็นแต่ตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังต้องให้กินยาอยู่จนกว่าจะครบห้าวันแล้วถึงจะให้เลิกกินยา พอดีแม่อ้อมจะมียาไว้ตลอดยกเว้นยาฆ่าเชื้อซึ่งยาฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่แฟนต้ามากกว่าค่ะ แฟนต้าจะเป็นค่อนข้างบ่อยก็เลยต้องมียาติดบ้านไว้ตลอดเวลาส่วนตัวอื่นไม่ค่อยเป็น แล้วก็อึกระต่ายบ้านแม่อ้อมนี่จะแบบเม็ดใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ดูค่ะแต่ละกรงแต่ละกรงนี่ คือกินอาหารตัวที่เป็น Rabbit Farm เนี่ยมันจะทำให้อึสวย อันนี้แล้วแต่บางคนนะคะ อ่า อึดอึดมาลุอืม เนี่ยมาลุมาลุอุอึเริ่มเม็ดใหญ่แล้วนี่ส่วนนี้ของนินจานะคะ ส่วนนี้ของนินจาแล้วก็ ยูริยูรินี่ชอบอึใส่ถ้วยประจำ อึใส่ถ้วยเยอะมากแล้วเนี่ยถ้วยเลอะไปเลยอ่ะ นี่ อี คิว นะคะอึอึกระต่ายเนี่ยถ้าเม็ดใหญ่อย่างเงี้ยจะสวยนี่ของก๋วยเจ๋ง แล้วของแฟนต้าอยู่ไหนลูกอึหนูอยู่ไหนครับอ่านี่อึของแฟนต้าค่ะก็เยอะอึเม็ดใหญ่ด้วยดูตัวแสบค่ะดูแทะกรงต้าจะแทะกรงทำไมลูกฮะแทะให้ฟันมันเสียทำไมล่ะลูก ฮะ ตัวแสบค่ะ หนูจะแทะฟันให้แทะเห็นไหมเนี่ยแล้วเดี๋ยวฟันมันต้องไปตัดฟันอีก ตัวร้ายค่ะ คือฝนตกแล้วตอนนี้ที่นี่อากาศค่อนข้างค่อนข้างเย็นมากเลยนะคะก็หนาวอ่ะมันหนาวเลยนะข้างนอกอากาศเย็นก็เมื่อกี้ก็ถามพี่ฝนว่าพี่ฝนเอาพัดลมไหมพี่ฝนก็ แม่อ้อมก็เปิดพัดลมให้พี่ฝนนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยก็เดินเข้าเดินออกอะไรไม่รู้แม่อ้อมก็เลยบอกว่าพี่ฝนตกลงพี่ฝนหนาวหรือพี่ฝนร้อนกันแน่แม่อ้อมก็เลยแบบปิดพัดลมแป๊บหนึ่ง ก็สักพักหนึ่งก็ค่อยเปิดให้เขาใหม่เพราะว่า เขาอยู่ข้างในค่ะอากาศมันจะไม่เหมือนข้างนอกแต่ว่าเจ้าสีลิงอยู่ข้างนอกเนี่ยค่อนข้างเย็นแล้วก็ข้างล่างแม่อ้อมก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดปิดไว้ให้เป็นห้องมืดอยู่เพราะว่าคืนนี้ไม่แน่ใจว่าจะตกอีกหรือเปล่านะคะตอนที่แม่อ้อมออกไปให้อาหารไอ้นางแขไขเนี่ยปรากฏว่าไปเราก็คิดว่าฝนตกเนี่ยไอ้ลิงสองตัวนั้นมันคงไม่ออกมาโอ้ยมัน มันไม่รู้ว่ามันรู้ได้ไงแม่อ้อมไปนะมันวิ่งตามนะคะวิ่งตามจะไปกินอาหารของนางแขไขแล้วก็แบบพันแข้งพันขาเกาะแข้งเกาะขาแม่อ้อมมากเลยแล้วมันก็ตามแม่อ้อมมาตัวหนึ่งตามมาเสร็จแม่อ้อมก็ถามว่า มาเลยเปิดประตูเลยนะแม่อ้อมเปิดประตูเลยเปิดประตูบ้านอ้าไว้เลยนะคือคือเราต้องกลับกลับมาเอาอาหารไปให้มันน่ะเพราะว่าแม่อ้อมไม่ได้เอาอาหารไปให้มันเอาไปให้แค่นางแขไขตัวเดียว แล้วก็ปรากฏว่ามันตามมามันตามมาแม่อ้อมบอกอะตามมาก็ตามมาแม่อ้อมเปิดประตูรั้วออกไปอีกทีมันหายไปไหนไม่รู้แล้วแม่อ้อมก็เลยต้องเอาอาหารเปียกกับอาหารเม็ดไปผสมให้มันแล้วก็ก็มองไปอ๋อบ้านยายเขาปิดคือ จริงๆแล้วเนี่ยมันยังโชคดีตรงที่ว่ายายเขาให้อาหารมันกินนะคะพวกสี่ตัวสามตัวสี่ตัวเนี่ยแต่ว่านางแคไขก็ดีนางนภาก็ดี ไอ้สีทองก็ดีแล้วก็ไอ้ส้มยักษ์ก็ดีก็คือเขาเป็นคือจริงๆก็คือเป็นแมวจรจริงที่ไม่มีคนให้อาหารเลย นะคะตรงนี้อ้อมก็ต้องให้มันแต่ทีนี้ว่ามันก็อยู่ที่ว่ามันจะกินตอนไหนเพราะว่าแต่ว่าบางทีไอ้ส้มยักษ์เนี่ยก็จะไปขอข้าวยายกินนะคะยายก็ไม่ว่าอะไรนะถ้าไอ้พวกสามสี่ตัวมันกินเสร็จแล้วไอ้ส้มยักษ์จะไปกินเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมันแล้วก็ส่วนไอ้สีทองวันนั้นแม่อ้อมเห็นแม่อ้อมก็เลยบอกพี่ขายข้าวว่าช่วยให้อาหารเม็ดมันหน่อยได้ไหมแกก็ให้นะแกบอกมันอยู่ไหนบอกว่าแม่อ้อมก็บอกอยู่ตรงนี้แหละให้อาหารมันหน่อยเพราะว่าแม่อ้อมไปให้ที่นู่นไม่ได้ให้ไปมันก็ มันมันมันก็ไม่ได้กินมันไม่มีประโยชน์ที่แม่อ้อมจะให้เลยถ้าเกิดว่ามาตรงเนี้ย คือคือถ้ามันมาขอก็ให้มันหน่อยนึงแต่นางแขไขมันเก่งนะคะมันไปขอพี่ไขข้าวเขากินด้วยนะถ้าวันไหนถ้าแม่อ้อมไม่ได้ให้มัน เราก็ไม่รู้ทำยังไงนกมันเยอะจริงๆค่ะเราจะไปให้จุดอื่นก็คิด เราอยากจะให้มันจุดอื่นแต่ก็ให้มันไม่ได้ตรงนี้แหละที่เราหนักใจ คือเราไม่รู้จะไปให้จุดไหนอ่ะ <coughs> นกมันสามารถบินเข้าไปได้ไงคะ เรา ก็เลยพยายามที่แบบว่าจะให้มันรู้ว่าตรงนี้ไม่มีที่กินนะมันจะได้ไม่มาอีกคือคือตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าช่วงที่ไปเข้าไปคือไปมาเนี่ยเราก็จะคอยมองนกอยู่ว่ามันเหลือกี่ตัวตอนนี้มันเหลืออยู่แค่ตัวเดียว ก็ สงสารมันนะคะเพราะว่ามันมันไม่มีจะกินอะนะ